สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Resident Evil Revelations 2 กันอีกครั้งนะครับ มาเราไปลุยกันต่อเลยหลังจากฟ้า เอ่อโรงงานไฟ ไหม้
Still no sign of your boyfriend.
เอ่อไม่มีสัญญาณของแฟนของเธอเลยนะเขาไม่ใช่แฟนของฉัน
He's not my boyfriend.
อ๋อ มอยล่ากำลัง แซวนิวนะฮะ
All right. Shit.
เออ
Look,
คือแบบว่าฉันมี บางอย่างต้องบอกคุณนะ
there's something I gotta tell you. I noticed something when Neil was with us.
ฉันคิด ว่าเนี่ยนิวเ
His bracelet never changed color.
ป็นพวกเราหรือ เปล่าเขามี กำไลข้อมือที่ไม่เปลี่ยนสีอ่ะ
I mean, the living dead were coming at us from all directions. He must have been scared.
อืม
No.
เขาต้องกลัวบ้างสิ
No, no.
แ ต่กำไลเขาไม่เปลี่ยนสีไม่
There's no way.
ไม่มีทางเข้าใจไหม
Got it? End of discussion.
อ๋อ เริ่มสงสัยนิวนะฮะ ทำไมกำไลของนิวไม่เปลี่ยนสีนะฮะ โอ้ยาจะให้กูเยอะไปไหนนี่ให้กระสุนกูบ้างสิเว้ย โอ้โห มันไม่ให้กระสุนผมเลยอ่ะ ผมว่าบอสแน่ๆ ที่ที่รู้อะนะ อืม กระสุนปืนลูกซองน้อย น้อยขัดใจจริง น้อย น้อยขัดใจแม่ ไป เราไปลุยกันเลยฮะ บอสแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่าพี่จะส่งตัวอะไรมาฆ่าผม น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ไปลุยกันต่อเลย ทำไมมอล่ามันชอบปิดไฟวะ เชฟมียา มีโต๊ะคราฟนะฮะ มีกระสุน ส่งให้แคร์ เอาแคร์ไป Charge Shot เหรอ อืม อันนี้ยิงหกสิบนะฮะ หกสิบ Fire rate สี่สิบ แปดสิบแปด เพราะว่า ยิงเจ็ดสิบยิงแรงกว่านะ ถ้าพูดถึงอะนะ รู้สึกปืนนี้ผมจะยิงแรงกว่า แล้วก็ Fire rate แค่สิบ อืม ยิงแรงกว่าฮะ ก็ ไม่สามารถใส่ได้เหรอ อ๋อ เป็น capacity อืม ชาร์จเหรอ ชาร์จ ใส่ไม่ได้ละ ชาร์จ อ๋อ ชาร์จใส่อะไรไม่ได้เลย น่าจะประมาณนี้อะฮะ น่าจะลุยกับบอส โอ้โห ชึบ โอเค มาดูเอกสารกันว่ามีอะไร
This list,
เทรา เซฟนี่
Neil had it at the party.
นี่มันที่นิวหยิบไอ้
Barton,
ถือบนในถือในถือในปาร์ตี้
Chavez, Redfield.
บาร์ตัน
It's got all our names on it.
เ รดฟิล เอ้ยนี่ชื่อพวกเราทั้งหมดเลยนี่นะ
He sold TerraSave out.
เขาขายเทราเซฟเหรอเนี่ย
Claire, I'm really sorry.
เออ แคร์ฉันขอโทษด้วยนะ
Hey, look.
แคร์ดูนั่นสิ อะไรฮะ นิวป่ะ รู้สึกนิวจะหักหลังเรานะฮะ โหลดถ้า cutscene แน่ๆ บอสแน่ๆ ไม่แน่ใจ ว่า take เดียวจะผ่าน
All right.
หรือเปล่าเอาตกลง
I've isolated the best candidate.
Good work.
ทำงานได้ดีมาก
Now it's your turn to fulfill your end of the...
อันนี้น่าจะ เป็นอเล็กซ์เวสเกอร์นะฮะ อเล็กซ์เวสเกอร์ยิงอะไรใส่นิวปะ
You wanted an Ouroboros sample, now you've got it.
คุณต้องการ โอโรโบรอส อ๋อ นี่มันเชื้อของภาคห้านี่
You don't know shit about me!
คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉัน
I know you were Lansdale's puppet.
ฉันรู้ว่าคุณเป็นอะไรเนี่ย
When Veltro incited the Terragrigia panic seven years ago, the F B C was pulling the strings.
โอเวลโท อ๋อ อันเวลโทนี่ก็น่าจะพูดถึง <coughs> องค์กรของ
The old man went down,
Revelation หนึ่งนะฮะ
but he was smart enough to pass the torch before he did.
โดนหักหลังฮะ หักหลังเราแล้วก็ไปโดนอเล็กซ์เวเกอร์หักหลังอีกฮะ
Because you're an idiot.
พวกคุณ มันโง่เออ
You thought you could create a new terrorism threat to justify the F B C.
เจอด่า อีก สงสัยนิวเป็นบอสแน่ๆ แต่สำคัญคือมึงจะเป็นตัวยังไง อย่าโหดมากแล้วกันนะพี่ กายล่างแน่ๆเลยฮะ โอ้ shit กูต้องเจอนิวเหรอเนี่ย
Claire? Are you crying?
แค่คุณร้องไห้เหรอ
No.
เปล่าฉัน
I'm... I'm just learning to see a little more clearly.
มีใครอยู่ในลิฟต์เหรอฮะ ใครให้อยากรู้ นิวหรือเปล่า หรือว่าบอส หรือว่าคนละตัวหรือมาสองตัวเลย อ๋อ เสียวไปหมดแล้วตอนนี้ โอ้รองเท้าแคร์สวยนะเนี่ย อ่ะ มองมุมนี้แคร์ก็ดูน่ารักดีนะ หน้าแคร์ดูจริงจังมากเลย ชึบ กำไรของแคร์เป็นสีแดงแล้วฮะ จะมีผลนะ โอ้ย นิวฮะ
Neil?
กำไรก็ยังเขียวอยู่ขนาดโดนยิงเชื้อใส่โอเวอร์โรบอส เชื้อของภาคห้านะฮะ เกิดอาการคลั่งฮะ
Neil!
นิว อ่า
I did what I thought was right.
ฉันคิดว่าฉันทำที่สิ่งที่ถูกต้อง
It wasn't.
ไม่ กูไม่ได้ทำ มือมันแปลกๆวะ เอากายล่างฮะ ผมจะแปลงเป็นไอ้มดแดงหรือเปล่า เอาชักชักชักใหญ่เลยทีนี้ ออกไปจากฉัน เออ มึงกลายร่างแน่ๆเลย กลายร่างอัดหน้ากูนี่แหละ ประเด็นคือมึงกลายร่างกูไม่โกรธหรอก กูโกรธที่ว่ามึงเป็นเป็นบอสเนี่ย ฉันจะนำ เอฟ บี ซี กลับมา โห เป็นเส้นๆอย่างนี้ เชื้อโอโรโบลอสแน่ๆ โอ้โห ดู โอ้ย แค่ตัวยิงบอลเกนกิได้ผมก็หนักใจแล้ว มันไม่ตาย มันคือพลัง อ๋อ power ของมึงกูหนักใจเลยเนี่ย โอ้ทำไมกลายร่างแล้วตัวใหญ่กล้ามลำบึกเล่นกล้ามมาเหรอ ไอ้เชี่ยนี่มันเนเมซิสกลับชาติมาเกิดชัดๆผมเคยคิดว่าอยากเคยสู้กับเนเมซิสหรือว่าไทแลนด์ในเวอร์ชั่นรูปแบบรูปแบบเกมแบบบุคคลบุคคลที่สามนะตอนนี้ผมเริ่มเสียใจแล้วสิ โอ้แม่เจ้านี่มึงเนเมซิสชัดๆเนี่ยยิ้มเหมือนกันเลยเนี่ยถ้ามึงถือ rocket นี่ใช่เลยเนี่ย โอ้ให้ตายเหอะนี่กูต้องสู้กับเนเมซิสกลับชาติมาเกิดแล้วเนี่ย ให้มันได้อย่างนี้สิวะ
Neil! I trusted you! Heresy save in the goddamn name!
โอ้ยยังไม่เปลี่ยน กระสุนอีกพี่ นี่ เอา power อะไร อุ้ยอุ้ย
You better hope someone saves you!
อะไรวะ อ๋อแปลว่าแพ้ไฟบอสตัวนี้แพ้ไฟนะฮะ อะไร ชกทำไมอ๋อเอาน้ำมาดับหรือเปล่าฮะ อือ หมด โอ้ให้ตายเหอะ นี่แน่นี่แน่ โอ้โหมันใกล้ไปมันใกล้ไปโอ้ยเชื่อปูเกือบ โอ้ shit มันโดนกูเข้าใจไหมเนี่ยมันโดนกูเนี่ย โอ้โห โอ้ยเชี่ย วิ่งก่อนเว้ย โอ้ ไม่ชอบ เอ้าโดนอีก โอ้ยเกือบโดนล็อกสอง โอ้ยอะไรอะไร เฮ้ยหลบ ไม่โดน ร้อนอีกแล้วเหรอ ดูซิมึงจะไปดับไฟที่ไหน ที่ไหนฮะไปที่ไหน เอาใกล้ๆกูเองนี่หว่า เชี่ยตายสิวะ โอ้ให้ตายเหอะไม่ตายเหรอวะเนี่ย โอ้เชี่ย นี่ โหไม่ตายเว้ย โอ้ยเกือบเกือบ เฮ้ยชบหลบหลบ เฮ้ยตายเว้ยโอ้แจ๋ว โอ้ แม่งเนเมซิสกับชาติมาเกิด โอ้กูนึกว่ากูจะตายซะแล้วกระสุนหมดแล้วด้วย โอ้เก็บกระสุนก่อนฮะโอ้โหกระสุนตกตามทางเต็มแล้วทำไมกูไม่เก็บวะเนี่ย โอ้โห บอสโหดมาก โหบอกตรงนะครับ ถ้าตะเกียรอบตะเกียมันไม่ตายนะผมตาย ขอเก็บกระสุนก่อนนะฮะ โอ้เชี่ยไม่เคยคิดเลยว่าการสู้กับ เนเมซิสกับชาติมาเกิดมันจะโหดขนาดนี้ อ๋อความฝันเป็นจริงแล้วฮะแต่รู้เลยว่าเป็นฝันร้ายแน่ๆ ไปลุยกันต่อเลย
We have her now.
ไม่มีตัวอะไรแล้วนะเฮ้ย พอแค่นี้นะเฮ้ยบอสนี่โหดมากเลยเนี่ยใช้กระสุนไปเกือบหมดตัวเลยเนี่ย อ๋ออะไรวะ เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ต้องแงะดูอีกฮะ มาช่วยแงะเร็วว่ามีอะไรติดเนี่ยอะไรติดเล็บเนี่ย ใครแค่ขี้มูกใส่หรือเปล่า โอ้เชี่ยแม่งมันยังไม่ตาย เอาวันวันเห็นไตใส่มอยล่าซะแล้ว มีปืนมึงไม่ยิงวะมึงใช้มีดฟันทำไมแคร์ โหดูหน้าเนมิสิสชัดๆมึงลงไป โหหน้ามันเริ่มหน้าดูไปไปดูมามันตลกตลกนะเนี่ย โอ้ ตายเถอะพี่เอ้ยผมไม่มีกระสุนแล้วมีกระสุนอยู่แต่ยังอยากใช้เลยอะ มอยล่าไม่เป็นไรนะ
Thanks.
ขอบคุณนะ
I think.
โอ้ยสู้รอบสองเหรอฮะมีร่างสองหรือเปล่าเหมือนจีหรือเปล่า คุณโอเคนะยังยืนไหวเปล่า โอ้ให้ตายเหอะข้างหลังคุณ โอ้เชิด ให้ตายเหอะเอาลนนี่ เอาต้องให้มอยล่าหรือเปล่า
Neil! Where did we go wrong?
ขยับสิโอ้โห กว่าขยับ กว่าจะขยับ กว่าจะขยับเร็วๆเอ้าทำไมมีฉาก cutscene อะไร อะไรมอยล่าอ๋อนี่เป็นสาเหตุที่มอยล่าเกลียดปืนหรือเปล่า เหมือนมอยล่าเอาปืนไปยิงใคร อ๋อเอาปืนไปยิงฮอยลี่หรือเปล่าน้องน้องกับพี่น้องของมอยล่าหรือเปล่า เพิ่งรู้นะเนี่ย นี่ปลดล็อก achievement เลยยิงเออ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 โอ้โหยิงมาปืนแม่นนะเราอ่ะยิงจนหมดแม็กเลย อ๋อ ไม่รู้ว่าตะกี้ถ้าไม่สลับเนี่ยใช้แคร์จับปืนได้หรือเปล่านะแต่มันรู้สึกว่า cutscene มันบอกว่าเหมือนจะให้มอยล่าเป็นคนจับนะฮะ ก็โอเคฮะถึงได้รู้แล้วฮะว่าทำไมมอยล่าเกลียดปืนนะเพราะมอยล่าเคยทำปืนลั่นใส่ พี่น้องตัวเองนะฮะโอ้โหเจริญแท้ฮะ แต่แบลลี่ต้องโทษที่แบลลี่นะฮะเก็บปืนไม่ ดี
I have what I need.
ฉันรู้ฉันต้องการอะไร
Nothing will come between us now, my sweet.
ไม่มีอะไรที่จะ
You and I
มาระหว่างเราอีกแล้ว
will be good friends.
คุณกับฉันจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอ้าวอันนี้นาตาเลียนี่
We'll know each other inside.
พวกเรารู้ว่าข้างนอกข้างในและข้างนอกอะไรวะ โหจบแล้ว โอ้ขอบคุณมากฮะไซขอบคุณในการรับชมฮะสู้กันเนเมซิสกับชาติมาเกิดนะฮะแม่ก็ต้องพบกันต่อไปคลิปหน้านะครับว่าจะพบเจอกับสิ่งใดในเรื่องของแบรี่และนาตาเลียนะฮะพบกันต่อไปคลิปหน้านะครับสายยันสวัสดิ์ครับ